กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้มาพบมาพ้อกับหมอบ้านนอกพี่น้องยามค่ำคืน พ้อกันอยู่ห้องนอนวันนี้พี่น้อง มื้อนี้หมอสิโทรหาอั่น พ่อพามเพิ่น ไปกรุงเทพเพิ่งแหละพี่น้องแต่เพิ่นไปเฮ็ดงานเหตุการณ์นี่ซั่ง ยังบ่ทันได้ข่าวข่าวหลายมื้อแล้วบ่ได้โทรไปเล่นนำเพิ่นพี่น้อง แต่มื้อนี้สิโทรไปหาเพิ่นพี่น้องโทรไปเล่นนำเพิ่น บ่ฮู้ว่าสายเพิ่นสิว่างหรือบ่ว่างเนาะเพิ่นเลิกงานหรือยังตอนนี้พี่น้อง แต่มื้อเว้นหันเห็นนั่น แฟนเพิ่นโทรมาอยู่หากะเล่นก็เว้ากันหน่อยหนึง พ่อพามเพิ่นบ่ทันเลิกงานพี่น้อง โอเคพี่น้องไปเว้านำเพิ่นไปเบิ่งเพิ่นพี่น้อง พี่น้องเอาเบิ่งพ่อพาม เสื้อก็บ่ได้ใส่เลย
อ่ะสบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี
<laughs> กินข้าวกับหยังนี่กินข้าวกับหยัง
ภาพตก ไอ้กินเขาครับ
ทอดปลา
ทอดปลา
โอ้น้องไม้นอนแหละ
นอนแล้ว
นอนรับเลยเพิ่นนะ
อ่าแต่ จักโมงนี่คือหาก็เจ็ดโมงไปหางนอนเลยเนาะ
เมื่อเล่น
เออ ไปได้ม่วนอยู่บ่
แปดโมง
เมื่อเล่น ฮะ
ม่วนอยู่บ่ม่วนอยู่บ่
มันก็บ่ม่วนคือฟังเพลงแล้วเนาะ
<coughs> ผมมันก็เปิดเพลงได้เนาะ เปิดเพลงฟังเลย
เปิดอยู่เล่นในโทรศัพท์นี่แหละ
เออ
น้อยหนึ่ง
คิดฮอด เอฟ ซี ทุกคนเด้อพี่น้อง
เพิ่นบอกว่า คือคือบ่ตั้งซ่องให้พ่อภาพแน่บางเทื่อพ่อภาพมันอิหยังแหละเขาอะไรโอ้อยู่คนละหม่องว่าตอนนี้ตั้งซ่องกับหมอก็ยังตั้งซ่องบ่เป็นหมอก็ว่า
บ่มีเวลาดอกพี่น้องเอ
เอออ้ยู่คนละหม่องเพิ่นเฮ็ดงาน
ยเฮ็ดงาน
อันมื้อเช้าเข้าการจักโมงนี่เขาเฮ็ดเวียกจักโมง
ตีสี่เช้านาที
ป๊าลุกแต่ดึกปานน่ะบ่
อ่ะ
โอ๊ยอยู่บ้านก็ยังประจำแนวนี้เนาะ
อืม เออ
หมายถึงว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดงานเฮ็ดกับ
ตีสามก็ตื่นแล้วอยู่บ้าน
อืม เพิ่นนอนแหละพี่น้องจนขาหมูกลับไปนุ่งเสื้อบ่นี่
เพิ่นทางกับไปเฮ็ดเวียกทางก็มาเด้
เออ
ผสมอาหาร
อืมเฮ็ดงานตัวเว้านะ เลี้ยงงัวหยังนะ
อืม
อืมงัวจักโตหั่นงัว
เลี้ยงงัว
งัวบ่ได้หลายดอก
จักโต
ประมาณร้อยนี่แหละ
ปะโถ
บ่ได้หลาย
งัวบ่หลายฮอดร้อยพู้
อืมจะงัวน้อยงัวใหญ่
เออ
อันโตอันยังบ่ทันได้ยานมก็มี รีดนมแล้วก็เอาใส่คุกไปให้มันกิน
เออ อืม
ถ้ามันบ่พอก็ส่งคืออันเอานมอันนั้นนมผงหั่นแหละ
ไม้ก็เฮ็ด
เอาใส่คุแล้วก็ใส่น้ำไปให้มันกิน
แบบแบบ แบบเดียวกับเลี้ยงคนเนาะ
อ่ะ
แบบแบบเดียว
มีอยู่สามโตตัวกินนมนะ
แบบแบบเดียวกับเลี้ยงคนนะคะแนวน่ะ
เหลือให้มันใหญ่แน่แล้วเอาไปยานม
อันนะ
อันไหน
อัน ไปหาแม่เฒ่านั่นเด้อ
เป็นไง
มื้อมื้อไหน
กินฮอดลาวอยาก
มื้อมื้ออื่น
อยากเว้านำลาว
เออ
ประมาณ
มื้ออื่นมื้ออื่นยามเดี๋ยวอ่า
คืนเฮาไป
มือ
เดี๋ยวออกยามก่อน
มือ มือมือเจ้าออก บ่คันคอยอันนัก
มื้ออื่น มื้ออื่นข่อยยาม
มือ
มือมือใดเจ้าอันโทร
ว่าง
เจ้าอันสิไปเจ้าจังโทรบอกข่อยว่าข่อยบางเทื่อข่อยก็เฮ็ดออกเฮ็ดงานนอกข่อยบ่ได้ถือโทรศัพท์
เออเออเออเดี๋ยวมื้ออื่นนี่ข่อยยามแหละ
ก็ยังแพง
ยามมื้อแลงคันสัตว์กะ ประมาณ สี่ห้า โมงแลง
เฮาก็แล้วนะ
เออว่างอยู่เนาะคันคันคันซ้ำนี่ออกออกยามน่ะว่างอยู่
อืม
ข่อยยามมื้ออื่นนี่ก็วัน
จักละเพิ่นเป็นจั่งใดบ่ทันได้บ่ทันได้โทรมาหาเพิ่นจักเทื่อว่าแต่ไป
บ่ได้เฟซกันเลย
พัดพัดแต่ไปหั่นไหน
มันบ่มีเบอร์โทรยังบ่ทันได้โทรไปเลยบ่มีเพจนะ
โอ้
เพจนอกในก็บ่มี
เออเออเออ
คิดฮอดคิดฮอดแม่เฒ่า
คิดฮอดแม่เฒ่าพ่อเฒ่าบ่ได้คิดฮอดบ่
คิดฮอดเบิดสอง
แต่ว่า
คิดฮอดแต่แม่เฒ่าเขาจะผิดใด <laughs> เสียงหัว
แม่น
เออมันต้องคิดฮอดทั้งแม่เฒ่าแล้วก็ทั้งพ่อเฒ่า
พ่อเฒ่าก็คิดฮอด
ถามว่าจอกแต่ว่า
ยอ
ให้ไปกินน้ำไปถามก่อนว่า
เออคิดฮอดแม่เฒ่าก่อนเขาจะผิดไดมีคนเขาจะผิดได
คิดฮอดแม่เฒ่าก่อน บ่ผิดแล้วบ่แม่นสิแนวคิดแนวนั้นของคิดฮอดคิดแพงเพิ่น
เออ เออแม่นแม่นนะ
ไล่บ่
และและพัดแต่ไปนั่นบ่ทันได้อัน
โด
โทรหากันเลย
เออยังบ่ได้โทรหาเพิ่นจักเทื่อ
ว่ามื้อเจ้าไปถ่ายนะว่าสิโทรหาอยู่เจ้าก็ไปต่อข้อยก็เลย
เราอันเราเราเป็นคันตอนน่ะเป็นคันในคอมื้อน่ะ
อืม
เป็นคันมือไปเอาบัตรหั่นเด้ไปเอาบัตรส่งบัตรไปน่ะเป็นคันในคอแล้วก็ ให้เราลงหมอหักบ่บ่ได้ไปจอบได้จักเซาหรือบ่เซาก็คือสิเซาแหละคันบ่เซาแหละให้ลง
ว่า
อีพ่อยังว่าโทรหาอยู่
หมอว่ะ เออ
อีพ่ออยู่นำโมงยังว่าโทรหาอยู่แม่เฒ่ากับพ่อเฒ่ายังบ่ได้โทรหา
เออเออเออ อืม
ว่าว่าสิว่าคือ
ฉีดวัคซีน
พู้นแหละมีเงินมีคำพู้นแหละสิหาเงินได้พู้นแหละจึงสิฝากให้เพิ่น
อยู่ได้บ่เนาะ
เออ อยู่อยู่อยู่ได้อยู่บ่กล้าว่ะ
เออได้อยู่ของหัวใจก็อยู่ข้างๆนี่เนาะ
โอ้
เออ
ไปใช้สิอยู่ได้
ย
อิสาเนี่ยต้องมาหวานกันเถอะวะ
ว่า
โอ้ย
คือมาหวานจัง
คันอยู่โตคนเดียวน่ะเมื่อแล้ว
เออแม่นแม่นแม่น
แม่น สู้แล้วเว้ย
สู้ๆเฮ้ย
สู้ๆมันได้คือเขาจังมาเด้อ
แน่มื้อ
โดย
ยามมื้อเช้าลุกแต่เช้าแล้วบัดยามมื้อแลงน่ะเลิกจักโมงฮะ
สามสี่โมงก็ได้สี่ห้าโมงมันอิงตามนะอิงตามบางเทื่อกะ ก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ มื้อนี้น่ะเลิกสี่โมงสี่โมงกว่าห้าโมง
อืม ข้าวน้ำซ้ำปลานี่ก็
แล้วหายว่า
เออข้าวข้าวนะครับบ่ ซื้อกินคือหวานเลยเนาะ
กับข้าวนั้นอันตั้งเทื่อเพิ่นก็ซื้อมามาส่งยามมื้อเช้า
เออ
อืม
เจ้เพิ่นซื้อมาให้
อยู่อันอยู่ไกลไกลบ้านอยู่บ่ได้จังไดแคมป์ในบ้านบ่
ถ้าบ่ไกลกว่าไหนประมาณ
หากตลาดหากเขาเจ้าปิดบ่แล้วมีแต่ไปซื้อตามอัน เขาเจ้าขายในเฮือนจังตลาดเขาปิด
ตามห้าง
คือบ้านเฮาบ่
บ่เลยได้ บ่มีหม้องสิซื้อกินเลย
เออ เขาปิดบ่
เออเขาปิดเบิดเลยเด้
อยู่อยู่นอกนอกเมืองบ่บ่อยู่นะ
อ่ะนอกอยู่
อ่า
บ้านนอกบ้านนอกบ่คือแถวลาดพร้าว
หากกับ
ก็ดี
การแน่นั่นแหละมันมันจังอัน
จะอยู่เนาะ
เป็นตาอยู่ได้คันแบบนั้นน่ะเป็นตาอยู่ได้
หมักไว้ก่อนเลย
คันอยู่แบบใน
มื้อนี้ก็ มื้อนี้ก็ว่าสิไปยิงมื้อนี้นะมื้อนี้ก็ยิงบักทุนขาดไป
เออ
ใส่มือจนใส่ตำเอิกจนสั่นดอยๆ
เออ ใครและมันบ่ขาดแล้วมันบ่ดีดหนาตัวเอง
ดีดเด้ตาบสวงนี่จน
โอ้
อ่อนอักลากอยู่พุ่น
ตับตับใส่ส่วนก็คือมาตับใส่นมเจ้าของจ้ะ
เอาก็นี่นะนี่นะ
เออ
สวงตัวนี้นะ
เออ
ไปนี่มาคุยกันนี่
ไปยิงยิงอีหยังยิงนกบ่ยิงหนู
ตับมันก็ร้ายนมเจ้าของ
ยิงหายิงหนูบ่
ก็หลาย ลูกก็หลายกระต่ายก็หลาย
ฮะ โอ้กระต่ายบ่เคยกินกระต่าย
อยาก
คันคันนก
โอ้ยซีนมันหวานเด้อ
เออแม่นอยู่หักหักก็บ่เคยกินตั้งแต่เกิดมากระต่ายบ่เคยกิน
อาร์ เอฟ ซี พ่อพามก็ยังคิดฮอดคิดถึงคือเก่าเด้
อืมฝากบอก
อ
เอฟ ซี แหน่
ถึงสิอยู่ไกลปานใดกะ ฝากความคิดฮอดคิดถึง เอฟ ซี
อืม
เก่าหัก และคิดถึง
ฮักแพงคือเก่า
อืม ถึงสิเป็นจังใด
เพิ่นยัง เพิ่นอยากให้พ่อพาม
ก็สิสู้ทนไปตลอด
เพิ่นอยากให้พ่อพามมันตั้งซ่องว่าอีกเด้
กลับมาบ้านไม่ต่าง
กลับมาบ้านจังตั้งเนาะ
ตั้งบ่ได้ดอก มันบ่มีเวลาพู้นแหล้วเมื่อพู้นแหล้ว
แม่น
เอฟ ซี เอ้ย ตั้งเทื่อกะสิประมาณห้าหกปีหรือสิบปีพู้นแหละสิได้เมื่อ
ว้า
สาธุ
เอามันได้ครบไปซะก่อนอ้ายเอ้ย
คือสิ
อ่า
ว้าว คือสิอันทนแท้เนาะ
จักสิเมื่อหยังเนาะ ถ้าเมื่อบ้านเฮากะจักสิเฮ็ดอิหยังคันว่าอยู่ได้อยู่ดีมีแฮงอะนะ
แม่น
อืมอืมอืม
อันนี้คือความคาดหมาย
เป้าหมายเฮาวางไว้เนาะ
คันสิเว้าไป เออคันสิเว้าไปก่อนกะอันนี้เว้านุ่งหัวม่วนกะแม่น
อืม
คันสิเมื่อบ้านเฮาก็จักสิเฮ็ดหยัง
แต่ว่ากำลังใจก็อยู่ข้างๆแล้วก็สู้ต่อไป
งานการก็บ่ได้ทำ อืม คันว่าหัวใจก็อยู่ในนี่
เออ
ล้มก็ลุกอยู่ในนี่
เออ หวานแท้
อันนี้อันนั้น
ว่าแล้วคุณก็ดู
เสียง
ๆฟังแต่เสียงหัว
พอเขาเองคือพอหัวเองแบบนี้
ทำเหมือน
เจ้าได้ใส่หัวใจอยู่ไส
นี่
อ้าว
อยู่นี่เออ
หวานกันขนาดพี่น้องอะ
หวานจะหมด
ช้าบ่
หวานกันขนาด
อืม
หวานจะหมดขึ้น
หวานจะหมดขึ้นนางลอยว่ะ หมดขึ้นบ่นอนได้นางลอยว่ะ
คืนอยู่ตลอด
เออแต่ อันเฮือนอันเป็นเฮือนยังเฮือนบ่อยู่เฮือนสองชั้นบ่เฮือนอิหยังแบบใด
ของแถวบ่
ของแถวบ่
กับดิน
เดียว
กับดินชั้นเดียว
เดียวเลย
เออเออก็ดีแหละนั่นน่ะ นกหนูก็สิหลายขนาดเท่านั้นเนาะ
อืม
นอนกันเนาะ
บอกว่า
กูแลคันๆแรกๆก็ลูกก็สิ อดทนไปนี่แหละคันสิเว้าก็เว้า จักสิอยู่จังไดดอกจักสิอยู่จักปีดอกว่าเพิ่นว่าอยู่ไปเรื่อยๆหั้นนะ
อืม ซำอยู่ได้เนาะ
เออส่ำอยู่ได้ก็เว้าว่าความว่าสิบปียี่สิบปีน่ะคือเว้าปลอบใจตัวเองก็แม่น อีกจังหนึ่งก็คันเมื่อก็จักเฮาสิเฮ็ดหยังเนาะ
อืม แม่นก็มีแต่ไถนาและเฮ็ดนาและมากเลย
ไปเฮ็ดนาคันเว้าเนี่ยนาก็ น้องเขาอยู่ก็ให้เขาเฮ็ดเฮาก็
อืม แม่นนั่นแหละ
บ่ว่าแล้วอยู่พี่เฮาก็ หาเงิน
อืมอืมอืมเป็นเป็นเป็นเดือนบ่หรือเป็นวันเงินเขาให้นะ
เป็นเดือน
อ๋อเดือนหลายเติบเลยเนาะ
บ่เดือนหมื่นกว่าๆนี่แหละหมื่นสามหมื่นสี่
เออ ไม่ได้เดือนละหมื่นก็ดีตัว
หมื่นหก นี่
หมื่นหก
อ่ะ หาเงินเดือนละหมื่นมันก็โอเคแล้ว
ก็จงไว้หมื่นหนึ่งก็กินหกพัน
<laughs> กินหลายแต่หกพันโห
เอ้ามื้อหนึ่งสองร้อย
กินเท่าไหน
เออ
กินแบบได้คือกินหลายแท้
เอ้ากับข้าวหมูตุโลหนึ่งสองร้อยกว่าบาทผู้นั้น
เออแม่นอยู่หักโอ้ขาบละสองร้อยก็ บ่หมดปานนั้นดอกเว้าซื่อๆหั่นแหละ
บ่อันมื้อหนึ่งบ่แม่นคาบได
เออ เออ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 
มันอยู่ในนี่นะมันมันอันมันซองมันซองครัวเด้ซองคู่
อืม สองคู่กันยาแล้วก็บ่ว่าเฮาว่า
อ๋อ สองคู่ก็มี
ก็บ่ว่าแล้วถ้า
ว่า
มีแต่อันมีแต่คนลาวเฮานี่บ่อยู่นั่นน่ะ
เออกินนำกันอ่ะ
จักหน่อยวันที่สิบสองเขาก็เมื่อเหลือแต่เฮา
เขาเจ้าสิเมื่อแล้ว
บ่อันคนลาวบ่อยู่นั่นก็คนลาวคือกันนี่บ่
อืม
เออคนแถวใดอะน่ะ
เจ้าเฮ็ดบัตรแล้วเรียบร้อย เขาเจ้าเฮ็ดบัตรแล้ว
น้องอะนะน้องเมียไอ้ท่าจักไอ้ท่าอยู่บ่เจ้ารู้จักไอ้ท่าอยู่บ่
บ้านห้วยม่วงนี่บ้านน้องแต๋วนี่
บ่ถ้าเอาเมียน้องเอาคนนั้นหน้าในทิศหน้าเขาอัน เขาเบาคงไปซื้อนั่นเด้
ไปเตอะ
ทิศหน้าตะกาเอ้ยน้องตะกานั่นเด้ไอ้ท่านั่นเด้
บ่จัก
โอ้
รู้จักดอก
เออ
เขาท่าพูดแล้วอยู่บ้านอะไรนั่นเด้
บ่บ่จักซ้ำ
เออเราอยู่บ้านใหม่น้องหว่าพุ่น
เฮาฮู้อยู่เฮาฮู้อยู่
เออ ทำไมเด็กน้อยเขาฮู้อยู่แต่ว่า
เออลูกเรา
แต่ละแล้วแต่ละคืนนอนนอนจักโมงนี่
ว่าเวลา จักหน่อยแล้วบ่เว้าถึงว่าจักโมงบางเทื่อก็เบิ่งโทรศัพท์
เออเออ
ไปโทรศัพท์มาก็ว่างไปแล้วก็รับ
เออเออเออ เออรับบ่ ก็ม่วนนั่นน่ะก็คือว่าแหละคันไปอยู่ไสก็ติดอยู่หั่นคันแม่นข่อยไปก็ข้อยก็สิเว้าแบบเดียวกับเจ้าแหละสิบปีจังสิมา
บ่ติดบ่ติดเอามาแต่บ่ติด
ฮะ บ่ติดบ่
เออ
ไม่ติดได้เว้ยคัน
ลุงรับประกันเลยว่าบ่ติดคันแม่ทอดมานำน่ะติด
เออ ว่าหมดแล้วไปก็เอาใหม่ได้ให้เว้า
ไปเอา
โอ้ย
เอ้อ
ไปไปใหม่ก็เอาใหม่ตัวบัดมาแล้วก็มาเอาอยู่บ้านคือเก่า
แนวมึงแนวมึง
เฮ็ดได้บ่
<laughs> ว่าตามเกมมันซื่อๆ
บ่คือลุงนะ
ว่าตาม เออ
สาธุ
ไม้น่ะนอนรับเลยไม้น่ะ
รับแล้ว
อืมเพิ่นบ่ได้ให้อยากมาบ้านบ่
บ่ได้
เออ
บ่มีแต่กินกับเล่นเท่านั้นแหละสิมีเวียกหยัง
เออ
ปีเรียว
พ่อเพิ่นโทรหาคุมื้อแล้วเนาะ
ว่าในโทรอยู่มื้อนี้หักบ่ทันได้โทร
โทรมื้อนี้นะ
เออ
โทรแล้ว
เว้าสองสามความนึง
แม่เพิ่นนี่ก็โทรหาอยู่บ่
เพราะว่าว่าให้โทรหา
แม่เพิ่นก็โทรหาอยู่บ่
แม่เพิ่นน่ะโทรหาตอน
ตั้งแต่อยู่พุ่น
แต่เฮิงเลย
ตั้งแต่อยู่ งานตัว
อืม
โทรหาอีกสองเถื่อสามเถื่อนี่ล่ะ
อืม
มื้อนี้หักยังบ่เห็นโทรมาเลย
อืม เอฟ ซี บอกว่าคันโทรไปหาว่ากันเว้ากันเขาจะบอกที่อยู่ได้ย่าน เอฟ ซี ก็ว่าเขาเป็นห่วงเด้
เออ
เออ
อืม
อย่าหลงบอกที่อยู่ที่ยังไม่เขาว่าครับ เขาก็ย่านย่านย่านแทนเด้เออ
อืมบ่ได้บอกเขา เดี๋ยวนี้เจ้าก็ถ่ายบ่เดี๋ยวนี้นะ
เออพี่ตาอยากไปกรุงเทพอยู่ได้ฮะคันแม่นไปง่ายคือแต่เก่าเขาก็ไปได้คือเดี๋ยวนี้นะ
โอ้ยค่ารถโคตรแพงเลย
เออบ่คันแบบไปง่ายคือแต่เก่าคันเด้แบบ
มีพวก
พันหนึ่งก็ฮอดกรุงเทพ
เอฟ ซี ก็ คิดฮอดคิดถึง เอฟ ซี คือเก่าหั่นแหล้วก็เฮ็ดได้ล่ะบุญ
เออฝากคิด
พลาของพ่อพามก็ สิเห็นได้แต่คนหมอบ้านนอกนี่แหละโทรมาจังสิได้เบิ่งคันหมอบ้านนอกบ่โทรมาคือสิบ่ได้เห็นดอก
เออ เออเอาฝากความคิดฮอดเพิ่นแหน่ จังพากันนอน
เออ อืม
แล้วมื้ออันมื้อออกยามบ่ก็ยามมื้ออื่นแล้วมื้อวันพฤหัสคือสิแม่นออกยามคือสิได้ไปหาเราอยู่
อืมถ้าเจ้าไปก็
เออ
สิไปตอนใดเจ้าจังโทรมาบอก
แล้วไป เออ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 
คันว่าเออลุงว่าเออบ่ว่างเด้อตอนเช้านี่ลุงก็สิบอกเอาเป็นตอนแลงหั่นนะ
เออเออตอนเช้าเนี่ยบ่ค่อยว่างเพราะว่ามันไปฉีดวัคซีนเขาแต่คุมื้อนี่นะ
เฮ้ย
แต่ว่าคันคันสิไปแล้วสิโทรหาเจ้าคันเจ้าว่างประมาณ
อืม
ครึ่งชั่วโมงหรือว่าหยังแล้วจังสิไปหาเรา <laughs> คันว่า
รอบของข่อยเด้ฮอดและรอบหกเดือนน่ะ
ของเจ้าซักแต่เดือนแปดฮอดแล้ว ซักแต่เดือนแปดของเจ้านะ หกหกห้า
ซักผ่านโทรศัพท์มาให้แน่
ห้าเดือนเออ ห้าเดือนก็ฮอดแล้วนี่
อืม
กะจอห์นสันเขาก็ฮู้อยู่ว่าเป็นเข็มเดียวน่ะจอห์นสันแต่ว่ากะ
อืม
เราไปแล้วปิ้นออกแล้วบ่เอาออกได้แล้วบ่ บัตรน่ะ
ยังบ่ทันนะครับบ่ทันได้ว่า
เออ อืมอืม
ต้องเมียจะ
เจ้า
ก็เอาออกได้บ่
ยังคือกันแหละ
เออ คันเขาถามหาก็เว้า ไปได้
เออเขาตั้งมาเขาก็จังอันนี้
เออเฮา
เราบ่ได้โลกไว้ในโทรศัพท์
กินเอาก็ได้
อืม คันคือเฮาได้ไปหลอกไปเที่ยวจังหวัดเขาห้านนั้นเอกสารเขาอะไรเขาปิ้นออกให้น่ะเออสบาย
เอาไว้ อ่า เขาก็บอกให้
อืม
อืม
เราก็บอกว่าลืมบัตรเราก็เอาโทรศัพท์เรานี่แหละให้เขาเบิ่ง
มีแต่ลืมบัตรแหละน้องส่งมาให้ว่าจังซี่เขาก็เฮ็ดให้แล้วใช่ไหม
ของเรานี่
อืม
เป็นไดอยากนอนแหละ
อืมนอกจากนี้พักผ่อน
มีคิงยืดยาวยืดยาวอยู่
บ่
เออ
แล้วก็อยู่ดีแม่
ได้นี่
อ่าสบายดี
อืม
เอฟ ซี สบายดีพี่น้อง
เอาสบายดีพี่น้อง
เบิดคู่คู่คนเบิดสมองสุบอนอยู่ดีมีแฮงเด้อ หายจากโควิดไวๆ
เลยเลย
สบายดี
อ่าขอให้ร่ำให้รวย
สาธุ
เออ เอาโอเค
สาธุสาธุ
อ่ารับฝันดีไปวานต่อในมุ้ง
โอเค
<laughs>